อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องแผลที่น่ากลัวที่สุดนะครับ ที่บรรดาเซียนๆนี่ผวากันมากเลยนะครับ คือแผลเรื่องจิตใจครับ อ่าเพื่อนๆเคยเห็นไหมครับไก่บางตัวครับเป็นตัวตีอยู่ตัวเดียวเลยนะครับ เป็นต่อสิบหนึ่งสิบเอ็ดหนึ่ง เป็นตัวตี ตีไปตีมาตัวเองถอดใจวิ่งเฉยเลยครับ เป็นแผล เป็นแผลที่น่ากลัวมากครับแผลนี้ ผมก็เคยมีนะครับ ไอ้แบบเนี้ย ตีตีเขาตีเขาแบบเกือบแย่เลยครับ ตีแย่เลยครับ เป็นต่อ หกหนึ่ง แล้วก็วิ่งเฉยตีเขาไม่ออกตัวเองออกเองครับ ผมกลับมาผม โละหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่ครับ คือว่าเรื่องจิตใจไม่ผ่านครับไก่แบบนี้ก็ต้องพิจารณาไปถึงพ่อแม่ไก่ด้วยนะครับ ครับ ไก่บางตัวนะครับ หน้ายังไม่ทันเป็นแผลเลยครับ เลือดยังไม่ทันออกเลยครับ พอโดนเจ็บๆสามสี่ที วิ่ง ผมก็เคยเห็นนะครับ บางที ตีไปเนี่ย ไล่ไล่เลี่ยสูสีนะครับ ออกมากราบน้ำนะครับ พอเข้าสักอันสามปุ๊บ พอปล่อยห่างไปปุ๊บ หันหัวหนีเลยครับ ถอดใจเฉย เนี่ยเป็นแผลที่น่ากลัวมากครับ ขอบคุณครับ